แวร์เลยโยม
เฮ้ยอ่ะเฮ้ย
ยิงกล้องไม่แกนะ
มาแกนโดนแต่ไม่ตายอ่ะช่วยด้วยว่ะ
เฮ้ยบอลแบงเลยใครยิงขึ้นมาใหม่ บอสอ่ะ
โอ้ย โอ้ยหมอ โอ้ โอ้ยอ่ะ
อยากรู้ว่ามันเป็นใครก็เอาระเบิดไป
อ๋อ
วิ่งใส่หำมัน
ไอ้
วิ่งใส่หำ
เฮ้ยอะไรพี่ต่อ
ฉันจะ
มันไม่ติดเชี่ยอะไรเนี่ย
เจาะห้องเจาะห้อง
จบปลาต่ำให้นะ
มาดิพวกมึงอ่ะเก่งนะหรอ
กระโดดเข้านะ
เคนพี่เอาโดรนเข้าไปว่ะเคนระวังนะเคนมึงระวังเคนมึงระวังมึงระวังมึงระวัง
อุ้ย แม่งมาแบบว่ากูไม่อยากตาย
มึงห้ามยิงเคน มึงห้าม
สู้
<laughs> รอแล้วเคนไม่หันดูธรรมะเลยนะ
หนีก่อนเดี๋ยวเล่นตอน
หลบกันหลบกัน
เป็นที่พี่ก็หนีก่อนนะจริงๆ
ถ้าเป็นในหนังก็ฉันอึ้งก่อนแบบอ๋อนี่เจ้ามานี่เองมาช่วยข้าเลย
ต้องมีแบบต้องมีแบบหน้าสั่นๆนะนิดนึงก่อนเธอ
แบบซูเปอร์ฮีโร่มาอย่างเงี้ยแบบอ๋อข้านี่อึ้งเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
สไตล์ก่อนสไตล์ก่อน
สตัน
แบร์เคดา
จะรีเหรอคะ
โอ้ย
เออ
โอ้ย
อาโย
เอาแล้วมันจะออก
บ้าเลย
อะไรเนี่ย
ทำไมวะ แล้วมันจะออกของมันทำไมวะ
จะดีเหรอคะ
ไปเยอะละ
จะดีเหรอคะ
ยิงกระบาลกูไปแล้ว
ก็ดีนะ
โอ้โห
มันเมาอ่ะ
พี่ว่าก็ดีนะคะ
โอ้ไม่หวั่นบอกเลย
อย่านะอย่านะ
เออ
สองสี่หกแพทเอ้ยเกือบแพทนั่น
อย่าให้มันเยอะนะกูยิ่งเริ่มรำคาญใช้จอยยิงอยู่นะ
ระวังจะ
อืม
เองคิดว่ากับการที่แกแสดงในการใช้เมาส์ยิงพวกฉันนั้นจะทำให้นายเท่เหรอ
ไปซื้อเมาส์เหรอ เฮ้ยคอนเทนต์แล้วคอนเทนต์แล้ว
โอ้ยอีเหี้ย มันไอ้นี่มาอะไรนะมีตัวมามีตัวมาเออขอบคุณ
ยิงพี่ต่อ
สุดยอดธรรมะมึงนี่มันสุดธรรมะเอ้ยระวังมีตัวนะมึง
ไอ้ลวง
อะไรล่วงมาดีแล้ว
อัมมอเมนโต
อ่ะเฮียไม่ต้อง
ไข่มันเนี่ย
เฮ้ย
มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
เฮ้ยโทษ ษโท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 ษ
เห็นเข้าไปเคน
เอ้ย
เอ็ดเอ็ดซ้ายเอ็ดซ้ายเอ็ด
โอ้โห
อะ
โอ้โห
อะไรวะ
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
เมื่อกี้จะยิงทิ้งแล้วจะยิงไม่โดนแล้วเผื่อไปกด ก็มันไส้มันไส้อ่ะ
ไม่ อาโยยไหมอ่ะโยย
ก็ตอนยิงหลังอันอะแต่เข้าอะ
เฮ้ยเฮ้ยชุดจิมมี่เท่ว่ะ
จิมมี่กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนคณะละครสัตว์
ผมน่าจะเป็นยีราฟหน้าโง่ อะไรวะไอ้เมาส์ไปไหนวะ